Сука, блядь!
เอาละครับผมนะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะคะแนนนะครับอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Genshin Impact เลย อยู่ไปเล่นเกม Genshin Impact สามมาแป๊บเดียว พูดเกมนี้ชื่อผิดนะโอ้ช่างมันเถอะ ครั้นี้นะครับอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Honkai Impact สามนะครับผมนะ อ่าเรียกตัวปกติ ครั้นี้นะผมจะมาเล่นในโหมดโหมดหนึ่งที่มีชื่อว่า ช่างมันนะครับ เอาเป็นว่านะครับผมจะมาเล่นในโหมดนี้เพียงแค่ตาเดียวเท่านั้นนะครับผมนะ ก่อนที่คลิปคลิปที่เป็นนาทีประมาณเอ่อยี่สิบหกกว่านาทีเนี่ย ก่อนที่จะลงคลิปเนี่ยผมจะเอาคลิปนี้ลงก่อนนะครับผมนะ ถามว่าทำไมเหรอเพราะว่าคลิปนี้มันตัดมันตัดเร็วดีอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนนะ ส่วนไอ้คลิปยี่สิบหกพียี่สิบหกนาทีนั้นนี่คืออีกนานอะ อีกนานนะครับผมนะ
戦場に到着しました。
โอ้ยโอ้ยแรงแรง เรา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 ข้าม เออไปดิ
ブローニャ行動中。艦長、次の行動座標を送ってください。ブローニャ行動中。艦長、
กับอะไรครับ
次の
ข้ามเหมือนเดิมแล้วครับ โอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเด็กเว้นอย่าเพิ่งเป็นเด็กเว้น
行動中。射撃統制システム
มาเด็กเว้นต่อ เราจะยังไม่หาเรื่องศัตรูตอนนี้นะครับผมนะ
システム報告。敵脅威小。
กลับไปที่เดิม
捜索中。
พร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจ แล้วก็หาลูกชาวบ้านชาวช่องเขา
艦長、次。
แล้วก็จบด้วยน้องสาวของเซเลยเอ๊ะไม่ใช่เซ แล้วก็จบด้วยน้องสาวนะครับผมของไอ้ตัวละครไอ้ตัวเนี้ยเนี่ย ถ้าผมจะไม่ผิดนะมันอู้ยถ้าผมจะไม่ผิดนะเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นน้อง ที่ผมใช้ตัวละครตัวนี้อยู่นี่คือมันเป็นพี่สาวมันนะครับผมนะ ส่วนอันที่ผมจบในตอนสุดท้ายอ่ะอันนั้นน่าจะเป็น อันนั้นน่าจะเป็นน้องนะครับผมนะถ้าจะไม่ผิดนะเนาะ เอาละครับผมนะอ๋อไปหาอะไรกัน
艦長、次の行動座標を送ってください。
ไม่มีเลยใช่ไหม โอ้ยแหลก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  อ๋อรีบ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 ไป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 โอ้ยแหลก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  ไปไปไปมันโอ้ยโอ้ยติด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 
敵発見しました。
ข้ามเนื้อเรื่องหมดเลย
脅威、小。
เอ้ยเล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 ย เดี๋ยวก่อน ทีนี้มีใครเห็นอะไรไหมครับ
艦長、次の行動座標を送ってください。
ใช่แล้วครับ ชนไม่ตาย นี่คนในเกมกงไก่กงไก่สามนี่เป็นอมตะหมดเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ต้องมาสู้กับสู้กันเลยนะ ไม่เป็นไร easy ตัวตอนนี้มันโหดอยู่แล้ว
ブローニャ。
มาครับซีนต่อครับ
二人の協力により箱の中の悪魔は倒され、この地を侵食していた崩壊も浄化された。以来カレンと八重桜はこの一新された八重村で平穏で幸せな生活を送ることができた。たとえこれが聖痕が作り出した幻だとしても、少女たちは素晴らしい日々を送ることができた。
อ่าข้ามเหมือนเดิม แล้วก็รอ เกมโหลด หลังจากนั้นก็รับของอะไรพวกนี้แค่นี้ละครับผมนะครับสำหรับการ เล่นโหมดนี้แบบคร่าวๆ
On kauniina muistona Karjalan maa, mutta vieläkin sydämessä soinnahtaa, kun soittoja sormista kuullessa.
Säkkijärven polkka.